สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องไพรัช Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม ROV นะครับ วันนี้ผมมีโค้ดมาแจกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ขั้นแรกเราเข้าไปหน้าร่วมกิจกรรม แล้วก็กดอันที่ 3 อันที่ 2 แล้วคลิกเลยเข้าไปครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ให้เพื่อนๆ กรอกโค้ดตามนี้เลยนะครับ CAPUZBZAABF77JF9 แล้วกดยืนยันไปครับ ผมแลกแล้วนะครับ มันจำกัดแลกหนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชี นี่เราก็จะได้เป็นกล่องนี้มานะครับ นี่นะครับ เปิดเพื่อลุ้นรับฮีโร่ถาวร นาคอส เซลฟิต เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูเลยครับ เปิด โอ้โห เกลือ <laughs> ใคร และก็จะมาอัปเดตรหัสนี้ด้วยนะครับว่า ซับยังไม่ถึงเลย ถ้าซับถึงผมจะมาแจกรหัสนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ